สวัสดีครับ ผมแอดมินที่แหละนึกว่าคิวหรือ อาร์ คิว หรือไม่ได้ออฟเกมโซเคียจะมา cast เกม Misao เป็น part ที่สามแล้วนะครับผม อ่า อุ้ยตกใจหมด เอ ถ้าฉันจำไม่ผิดถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ ดู item ดิ ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยเป็นไปได้ดีเงี้ย เอ๊ะทำไมมันแบบเงี้ยวะ เดี๋ยวนะผมไป อ้าว แต่ตรงนี้เหรอ ให้ตายสิ โอ้ อ่า ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเหตุการณ์เมื่อกี้ถือเป็นเหตุการณ์ ของ part ที่แล้วนะครับผม ขอ ฟัง ฮานาโกะมันมีที่มานะครับผม ผมนะ ปึ๊บ อืม อุ้ย โอ้โห you you smell awful คุณคุณกิ่งเหม็นจังเลยอ่ะ โอ้ย มาตกใจหมดเลย แล้วก็จะซีแอล อ๋อ เข้าใจแล้วว่าว่า save ไปท่าไหนดี เออ แล้วผมต้องไปไหนวะ ผมต้องเอานี่ป่ะ อ่ะ นี่ป่ะ นี่ตัวอะไรอ่ะ ผมงงเลย นี่ออกมาลอยอย่างงี้ป่ะ อีกเฟลตายต่อ ว้า อากิ was started by the telephone in the wall and get afraid about เอ็งตายงี้เหรอเนี่ย อากิตกใจโดยโทรศัพท์ และชนกับกำแพงแล้วก็ทำให้ตาย บ้าแล้ว ใครเขาจะตกใจโทรศัพท์ตายอ่ะ แล้วต้องอะไรจากนั่นเปล่าเนี่ย โอ้ อะไรวะเนี่ย conversation ให้มันแนบนับก็ได้ หลับนี้ผมหลับไม่ลงอ่ะ โอ้ my goodness มา boost this ต้องการ boost this อืม เอิ่ม เอิ่มยาวๆเลยอะ โอ้ยว่าไปผมเริ่มงงแล้วเนี่ยทำไงดีวะ โหนี่ทางไปคาโกเมะอย่าเลย เออใช่ทางไปนั่นน่ะทางด่านฟ้า มีอะไรปะวะ ไม่มี ไม่มี แล้วมาทำไมเนี่ย แอะเรียบร้อย เฮ้ยไม่ใช่ กำลังงงอ่ะทำไงดีวะ อ๋อ โอ้โหเงินยังอยู่ อ๋อรู้วิธีใช้ไอเทมแล้ว เฮ้ย บ้าแล้ว งงอ่ะไปยังไงดีอ่ะ เออจริงด้วยสิ ต้องดูก่อนว่าไอ้สันเจ้ามีอะไรเปล่า โอ้ Sacrifice the body of the curse will never end เอ้ย or the curse will never end เอ่อสละร่างหรือหรือจะให้คำสาปนี้ไม่มีวันที่สิ้นสุด Nothing happen มีอะไรเกิดขึ้น ถามว่าผมไม่งงอะงงเลยอะไปยังไงดีวะ เฮ้ย โอ้ย เดินเมาลูกเดียวเลย About salt Mandrake เกี่ยวกับเกลือ Mandrake The rules for the salt so salt can be heaven by letting them. They will get mad if you try while they are awake, so high when they're sleeping. โอเค เข้าใจ อม save ไปด้วยเว้ย ต้อง save ทีหน่อย เอ้า ไม่ตามมาอีก ให้เขาตามมา เออ อย่างนี้แหละ เฮ้ย ไม่ตายเว้ย เออ ต้องดูใกล้ๆโทรศัพท์ด้วยเนี่ย ไปเป็นสาว ได้เกลือ เอาไปทำอะไรวะ โพสต์กินโคสติวเดน โพสต์กิน นี่คือรายชื่อคนที่แบบว่าเท่ที่สุด ไม่รู้ว่าทางคะแนนหรือเปล่า ทางด้านสองเอ ตอนนี้ผมกำลังงง ผมว่าผมไป save กับ เอ่อ โอนิกาวาระว่าผมไม่แน่ใจชื่อว่าไงกันแน่ จะได้แบบว่า จะได้แบบว่า จะได้แบบว่าโอเคกันหน่อย เปิดหนึ่งทีให้ตกใจเล่น เอ่อ save หน่อย ตอนนี้ต้อง save บ่อยๆเพราะว่า มันไอ้นี่เอาลงข้างล่างดีกว่า อ๋อนี่เหมือนทางลัดลงมาชั้นหนึ่งเลย อะ ได้ดีแล้ว แจ๋ว อุ้ยโอ้โห โห เวลาเลือกเรื่องนี้เหรอเนี่ย อืม ทำงี้ครับ เอาไม้เบสบอล เฟก โอ้ตายครับ อ้าว ฮอตพิกใบรถถนน ได้รับบาดเจ็บจากดอกกุหลาบอ้าว ส่วนกุหลาบนี่มันมียาพิษแล้วก็กำลังเข้าไปในตาของอากิ อ่า เออ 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 หรือทำหรือทำอ้วงเงือบหรือทำอ้วกเงือบ เอ้ย เงือบเลยนะจ๊ะ ต้องทำงี้ครับ destroy ครับ ปัง นี่ในกุญแจทางออก ถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ กุญแจทางออกอยู่นั่น ผมก็ save กับเจ๊ ผมก็ save กับคนนี้ทุกที เออ แล้วผมไปไหนวะ อ๋อ นี่ไม่ใช่แล้วมาผิดทาง พอมันจริงแล้วไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าทำไมผมไม่ค่อยพูดเพราะผมไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรดี เงียบอยู่ มาเลยเผชิญหน้า คาโกเมะมา ขอฟังเพลงใช่ไหมโอเมคาโกเม คาโกเมมาเดดูวาอีวา อีซึอีซึเมรุนิ อ่ะจบแล้วใช่ไหมโอเค โอ้ อ๋อ คุโดเอ้ย คุโดอากิคุณบาดเจ็บนี่คุณเป็นอะไรไหม เจ้าปีศาจมันจัดการฉันฉันพยายามจะวิ่งหนีแต่มันหักขาฉัน มันเจ็บช่วยด้วย สิ่งนี้มันมิโซะ คุโดสับ คุโดเตะ ได้ยินเธอด้วย มิโซะกำลังกำลังบาดเจ็บให้ตายสิ ถ้า ถ้าฉันสามารถช่วยมิโซะได้นะคุโด มิโซะและฉันอะอยู่ด้วยกันตั้งแต่สมัยอนุบาลพวกเราได้ด้วยกันตลอดเวลา ตอนมัธยมต้น ฉันไปแกล้งเขาสำหรับ ไม่ใช่ อ๋อ ตอนตอนมต้นฉันได้ไปแกล้ง แกล้งโดยการไปเล่นกับเด็กผู้หญิงแต่ฉันก็พยายามที่จะไม่แกล้งมิซาโอะ เมื่อฉันได้ยินว่ามิซาโอะ ได้ถูกฝังไปฉันก็ไม่ได้เอ้ยไม่ใช่โทษที เมื่อ เมื่อฉันได้ยินว่ามิซาโอะถูกรังแกฉันก็ไม่ได้ช่วยเธอแต่ตอนนี้ ฉันขอโทษมิซาโอะขอโทษที่ฉันไม่สามารถช่วยคุณได้ฉันจะไปอยู่ที่นั่นเดี๋ยวนี้แหละ ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณดังนั้น ได้โปรดอย่าซาบอีกเลยโอเคนะมิซาโอะอ๋อ คุโด อ๋อดีว่ะ มิซาโอะ มาหาฉัน คราวนี้พวกเราก็จะอยู่ด้วยกันตลอดไป ฉันรักคุณนะมิซาโอะ คุณนี่มันผิดพลาดที่ คุณเข้าใจผิดอีกแล้วเอ้ยคุณคุณคุณเข้าใจผิดแล้วฉันไม่เคยรักคุณเลยนะเอ้ยฉันเป็นคน ฉันไม่เคยชอบคุณเลยนะ ตายแล้วตอนนี้แหละ มิ ปังมิซาโอะ โอ้อยู่แย่จริงเลย <coughs> โอ้ย แหมไม่เตไม่เลิกหลอกหลอนอีก ออมคือนี่ อ้าวไปยังไงวะอ๋อกดลงมาจากไป นี่อ่ะ What appear to be Kudo is dead อะไร ไปไหนเนาะ นี่เจอ อิซาโอะฉันพบคุณแล้ว ได้ขามา <coughs> โทษทีครับ เออขอไปแป๊บนึง <coughs> อ่าคราวนี้ ได้ขามาแล้วเอาไงต่อดีอ๋อจริงด้วยสิ โอ้ตายไปแล้ว อ๋อผมซ่อนไปแล้ว อืม เฮ้ยอ่ะ ดูดิซ่อนตรงไหนวะ ใช่ อ๋อตรงนี้ โหมันยาวนี่หว่า ฮึดนี่หลบอย่างเทพออกคาเซฟอีกแป๊บ โอเค ปุ๊บ ล้างเลือดกัน โหมันอาบน้ำใช่ไหม ได้ล้างเลือดออกไปแล้ว อืม โอเค save ไว้ พี่เจอหัว ได้ได้หัวของมิสโอมา ถ้าตรงไหน save แล้วแสดงว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว สุสานของโยชิโนะ สุสานของซาโอโตเมะ สุสานของคุโด อืม ได้หัวกับขามาแล้ว ต่อไปก็ไปหาครู นี่คือข้อดีของเกมมิสโอะครับ ถ้าหาก คุณงงๆหรืออะไรนะ คุณลอง เล่นแล้วคุณ โอ้โหเซวาร์ปได้นะ อ้าว กลายเป็นว่า โอ้ตายชัก กลายเป็นว่าเพิ่งเจอหน้ากันอีกแล้ว โอ้ช่างมันเถอะ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือผมจะไปหาคุณครู หรือมิสเตอร์โชตะนี่เองครับผม ปล่อยมา คุณครู โอ้ขอบคุณเจ้า ฉัน ฉันได้สลบไปหลังจาก หลังจากแผ่นดินไหวนั้นแล้วฉันก็ตื่นขึ้นมาในล็อกเกอร์อ้าวเห็นเป็นงั้นวะ โดยปกติแล้วมันจะถูกดีไซน์มาให้ถูกเปิดได้จากข้างในน่ะ โรงเรียนเนี่ยรู้สึกฉันควรจะไปดูรอบๆหน่อยนะเชอร์ มันอันตรายนะ
ไม่น่าจะมีหรอกมันมี
เขาไป เขาไปไหนแล้วเขาจะโอเคไหมอ่ะ น่าจะไปห้องพยาบาลนะครับผมห้องไปดู โอ้ย ไม่ต้องไปตรงนั้นตรงนั้นน่ะไอ้คาโกเมะนั่นน่ะ ผมฟังเพลงจนจบเลยอะแล้วก็หลอนมันยังค่ำ นี่ปะ ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ เฮ้ย โทมะนี่โทมะว้า อากิ อย่าอย่าให้ฉันตกใจสิ คุณนี่ ก็ทำให้อะไรอะต้องยากแต่ฉันคิดว่า แต่ อ๋อ ฉันคิดว่าคุณอะเอ้ยคุณคุณเนี่ยแบบดูเหมือนแบบเข้มแข็งนะแต่ฉันเดาว่าคุณเนี่ยก็คือไอ้ขี้ขลาดคนนี้นี่เอง อะไรนั่นน่ะ ฉันฉันไม่สามารถเชื่อได้ว่าซาโอโตเมะตายไปแล้วซาโอโตเมะ มันไม่ใช่ความผิดนะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยทุกอย่างสิ่งทุกอย่างมันเพราะมิซาโอะ ตายสิมิซาโอะมัน มิซาโอะกำลังจะฆ่าฉันช่วยฉันทีอากิ คุณช่วยฉัน คุณช่วยฉันจากนั้นคุณก็จะ จากนั้นพวกเราก็จะช่วยมิซาโอะด้วยกันเองฮะ ยังโง่ไปเลยเลย นั่นแหละมันเป็นความผิดของมิซาโอะล้วนๆเลยทุกสิ่งที่ยังเกิดขึ้นเนี่ย แล้วทำไมแกต้องไปช่วย ช่วยมันด้วยวะเอ้ยช่วยเธอด้วยวะ แล้วคุณยังจะอยู่ที่นี่ตลอดกาลไงอ่ะ เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าฉันไม่แคร์นะสิ่งที่คุณทำมันไปไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ โอเคฉันทำเสียงแต่ โอเคฉันจะทำ ฉันจะทำทุกสิ่งอย่างที่คุณว่าแต่ว่าอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวนะโอ้ได้เลยแต่ว่าอย่า อย่าอย่าหนีไปไหนล่ะอะไรสักอย่าง ได้ได้โอเคไปกันเถอะ
ไอ้วันนั้นที่สุดยอด ผมไม่มีทาง
โอ้ โฮมะ โฮมะอยู่กับฉันไว้อ่ะโอ้ โอ้โชคดีเขายังหายใจอยู่ฉันต้องรักษาเขา อ่าแล้วสำหรับตอนนี้โหเรื่องเข้มข้นเลยแต่ผมดูจากเวลาแล้ว มันน่าจะประมาณยี่สิบนาทีแล้วมั้งนั่น ก็เอ้ยประมาณสิบนาทีแล้วครับก็เดี๋ยวผมขอปิด part นี้ก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้วันนี้มีสองคลิปว่าผมอ่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับอ่าสำหรับตอนนี้ก็ลาก่อนนะครับอันนี้ก็จบสัญญาสสัญญา